คุณจะไม่มีวันเชื่อเลยว่าไอคอนฟุตบอลคนไหนที่ออกมาดูหมิ่นลีโอเนล เมสซี่ต่อหน้าสาธารณชน คนแรกคือดิเอโก มาราโดนาเทพอีกองค์ของอาร์เจนตินา แต่โห เขาไม่ออมมือเลยจริงๆ เขาบอกว่าเมสซี่เข้าห้องน้ำ 20 ครั้งก่อนทุกนัด เพราะเขาขาดบุคลิกความเป็นผู้นำที่แท้จริง มาราโดน่ายังตั้งคำถามเลยว่าเมสซี่สมควรอยู่ในทีมชาติหรือเปล่า โดยอ้างว่าเขาก็แค่ผู้เล่นธรรมดาธรรมดา ถ้าไม่มีเวทมนต์ของบาร์เซโลนาล้อมรอบอยู่ จากนั้นก็มาถึงเปเล่ ราชาแห่งบราซิล ที่พยายามดึงเมสซี่ลงจากบัลลังก์ด้วยการบอกว่าเขามีทักษะแค่หนึ่งอย่าง ไม่เหมือนกับเปเล่ที่ทำได้ทุกอย่าง แต่ฉันเชื่อว่าเขาพูดแบบนั้นก็แค่เพื่อปกป้องมรดกของตัวเอง ในสนามเซอร์คิโอ รามอสกลายเป็นฝันร้ายของเมสซี่ในศึกเอลคลาสิโก สะสมใบแดงเหมือนถ้วยตรอวิน ขณะที่ไล่ล่าเขาด้วยการแท็กเกิลโหดร้าย ความเกลียดชังนั้นของจริงมาก จนกระทั่งพวกเขากลายเป็นเพื่อนร่วมทีมกันที่ PSG แล้วอยู่ๆ รามอสก็เรียกเขาว่าที่สุดตลอดกาล